สวัสดีครับ FC กัปตันแป๊ะครับ ก็หลังจากที่นะครับคลิปของกัปตันเองลงไม่ได้มาหลายอาทิตย์หลายสัปดาห์นะครับ ก็ต้องขออภัยและก็ทีมงานของกัปตันแป๊ะได้แก้ไขละ หวังว่าคลิปนี้จะลงได้นะครับ และหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะได้เห็นกันว่าแนวทางฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้มันเป็นแบบไหน กลับมาในวันนี้เป็นฟุตบอลทีมชาติ เป็นศึกฟุตบอลเนชั่นแนลลีกน่าสนใจมาก โดยเฉพาะศึกบิ๊กแมตช์นะครับ วันนี้ที่กัปตันหยิบยกมาให้ 2 คู่ 2 ทีมที่น่าเชียร์วันนี้นะครับ ตัวแรกเลยตัวเน้นนะครับไปที่โปรตุเกส นัดล่าสุดบุกไปแพ้เดนมาร์กมา 1 ประตูต่อ 0 และวันนี้กลับมาเล่นในบ้าน สภาพความพร้อมยังเหมือนเดิมครับ ผู้เล่นตัวหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคริสเตียโน โรนัลโด บรูโน่ เฟร์นันด์ส วันนี้พร้อมนะครับ เจอกับทางด้านเดนมาร์ก ซึ่งนะครับโทมัส ฮอยลุนนะครับ ซึ่งยิงประตูชัยในเกมล่าสุดก็วันนี้ก็พร้อมนะ แต่วันนี้กลับมาเล่นที่โปรตุเกสแล้วผมบอกได้เลยว่าวันนี้โอกาสสูงมากครับที่โปรตุเกสจะกลับมาเอาชนะทางด้านเดนมาร์กและเข้าสู่รอบต่อไปได้ เน้นตัวแรกนะครับไปที่โปรตุเกส ตัวที่ 2 ครับวันนี้นะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับสเปนเจอฮอลแลนด์ซึ่งเกมแรกเสมอกันมาแบบโคตรมันเลยนะครับ2ประตูต่อ 2 วันนี้กลับมาเล่นที่สเปน สภาพความพร้อมไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับสเปนมีภาษีดีกว่านิดๆคือได้เล่นในบ้าน และวันนี้ครับผมเชื่อมั่นลึกๆเลยว่าสเปนครับจะเบียดเอาชนะทางด้านฮอลแลนด์เข้าสู่รอบต่อไปได้ เน้นหนักวันนี้ 2 ตัวคัดเน้นๆที่กัปตันคัดมาให้ เน้นหนักตัวแรกไปที่โปรตุเกสตามมาติดๆที่นะครับสเปนหวังว่าคลิปนี้จะลงได้และเพื่อนๆจะช่วยกันดันคอมเมนต์ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับอ่ะนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเรานะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ